ครับสวัสดีทุกท่านนะครับผมสวัสดีครับก็วันนี้มาอยู่กับผมนะครับแอดมินน็อตหรือว่าแอดมินศูนย์ศูนย์สี่นะครับวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของธนบัตรยี่สิบนะครับแบบที่สิบหกนะครับหรือว่าธนบัตรที่เป็นรุ่นสุดท้ายของในหลวงรัชกาลที่เก้านะครับ ก็คือธนบัตรรุ่นนี้นะครับจะเริ่มประกาศใช้ประมาณปีสองพันห้าร้อยห้าสิบหกนะครับ ก็ เป็นธนบัตรที่ จริงๆมันมันเป็นถ้าพูดถึงว่าอันนี้มันเป็นแบงก์ก็เขาเรียกรุ่นใหม่อะเนาะไม่ไม่ใช่รุ่นเก่าหรอกเพราะว่ามันมันก็ยังมีอยู่อย่างเช่นเราไปตลาดไปเซเว่นไปอะไรเงี้ยก็ยังมีโอกาสเจอแบงก์อย่างนี้อยู่แล้วก็เยอะด้วยนะครับเยอะมากเหมือนกันไม่ไม่น้อยนะเจอบ่อยมากนะครับ คือแบงก์ปกติมันมันก็ไม่ควรจะมีราคาสูงเนาะ ดังนั้นก็คือว่า ธนบัตร รุ่นที่มันมีราคาแพงๆเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายแบบนะครับเวลาที่เขาเล่นกันนะครับอันนี้อันนี้คือแบงก์ปกติ จำนวนการผลิตอยู่ที่สามร้อยห้าสิบสี่หมวดนะครับหมวดหนึ่งก็ประมาณสิบล้านฉบับนะครับก็ถ้าตีเป็นจำนวนธนบัตรก็พิมพ์ด้วยให้คูณด้วยยี่สิบเข้าไป เอ ก็คือว่าอันนี้ก็คือให้ให้คูณด้วยสิบเข้าไปนะครับก็คือมีประมาณสาม สามพัน ห้าร้อยกับอีก ประมาณ สี่สิบล้านฉบับถ้าอยากรู้จำนวนเงินที่เขาพิมพ์ออกมาแต่ละรอบก็ให้คูณด้วยยี่สิบเข้าไปก็ เยอะมาก เป็นแบงค์ที่ผลิตออกมาค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับคือคือถ้าคุณจะมีกันทุกคนก็ไม่แปลกใจครับอย่างอันนี้ก็เป็นหนังสือคู่มือของ อ่า อาจารย์สมชายแสงเงินนะครับอันนี้เป็นคู่มือธนบัตรเล่มล่าสุดเนาะ อัปเดตประมาณปีที่แล้วนะครับตอนตอนที่เขามีธนบัตร ตัวของ แบงค์แบบที่สิบเจ็ดรุ่นสามออกมาที่เป็นยี่สิบโพลิเมอร์นะฮะ ก็ สำหรับธนบัตรตัวนี้เขาบอกว่าจะราคาประเมิน ยู เอ็น ซี สูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบบาทนะครับแต่ว่าจริงๆมันก็ไม่ไม่เล่นกันไม่ถึงหรอกยกแหนบก็ยังแทบไม่มีคนเล่นเลยครับ อันนี้ก็ เป็นราคาจากหนังสือก็ไม่รู้ว่าอ้างอิงจากตรงไหนกันเหมือนกัน <laughs> แต่ว่าอ้างอิงก็คือ รุ่นพวกนี้ถ้าถ้าสมมุติว่าคุณมีแบงค์หมวด S S พอนะฮะ S พอก็คือ S หมวดเสริมเวลาที่ เป็นธนบัตรที่เขาแบบตัดแหนบแล้วอย่างเงี้ยแบบสมมุติเขาตัดมาแล้วเตรียมตัดแหนบแบบแลกธนาคารเงี้ยเวลาร้อยใบเขาจะตัดแหนบแหนบหนึ่งใช่ไหมครับแต่นี่มันมีแบงค์ที่มันอาจจะชำรุดแบงค์ขาดหรืออะไรเงี้ยสักใบสองใบเขาก็จะเอาหมวด S พอพานเงี้ยแทรกเข้าไปให้มันได้ร้อยฉบับพอดีอย่างเงี้ยถ้าอย่างนั้นคุณมีหมวด S สภาพต้องไม่ผ่านใช้ด้วยนะคุณคุณเก็บไว้ได้แต่ถ้ามันผ่านใช้ก็มันยังไม่มีราคาหรอกแล้วมันคงยังไม่มีราคาในเร็วๆนี้ครับอีกสิบปีผมก็ว่า ไม่น่าจะยังมี <laughs> ไม่น่าจะยังไม่มีราคาอยู่ดีน่าจะนู่นนะครับรอนู่นนะผมว่า แบงค์มันเริ่มมีราคาก็ประมาณ สี่ห้าสิบ ปีมั้งครับที่ที่แบบผ่านใช้แล้วมันมันมีราคาอย่างเช่นถ้าปัจจุบันแบงค์ยี่สิบ แบบสิบสองนี่ก็ยังไม่มีราคานะถ้าถ้าผ่านใช้แบบที่สิบสองนี่ก็ประกาศใช้ตั้งแต่ปีสองแปดนู่นนะ สามสิบกว่าปีอะ รุ่นนี้ถ้าถ้าผ่านใช้นี่ก็ยังไม่มีราคานะครับ มันต้องเป็นรุ่นที่เก่ากว่านั้นต้องแบบที่สิบเอ็ดอะที่ที่แบบผ่านใช้ก็ยังพอมีราคาบ้างแบบเก่าๆอะไรเงี้ยคนก็ยัง ซื้อสะสมกันอยู่ แบงค์แบบที่สิบเอ็ดประกาศใช้ปีหนึ่งสี่ปัจจุบันก็ถ้านับก็ประมาณห้าสิบกว่าปีนั่นแหละ เริ่มมีราคา หรือไม่ก็กูรุ่นก่อนหน้านั้นไปเลยนะครับถ้าถ้าเป็นแบงค์รุ่นใหม่อย่างอย่างเช่นแบงค์พ่อขุนรามเนี่ยถ้าคุณเจอธรรมดาก็ไม่ต้องไปตกใจอะไรมากคุณเอาไปใช้ก็ได้นะครับแต่ แบบที่ผมจะมาพูดถึงวันนี้มันจะเป็นธนบัตรที่มันต้องมีอะไรผิดปกติใช่ไหมฮะก็คือแบงค์เนี่ย แบงค์ที่มันไม่มีเลขนะฮะ เลขด้านล่าง เป็นธนบัตรที่ผลิตผลิตผิดพลาดออกมาแต่บอกก่อนนะว่าแบงค์พวกเนี้ยมันมีน้ำยา นะครับที่สามารถ ลบได้นะครับถ้าแบงค์ที่ผลิตผิดพลาดออกมาจริงๆมันควรหายแค่ตัวเลขเพราะว่าเลขมันพิมพ์ทีหลังส่วนที่พิมพ์ทีหลังที่สุดก็คือตัวของลายเซ็นลายเซ็นจะพิมพ์หลังสุดเลยก็คือแบงค์มันขึ้นธนบัตรขึ้นตัวเลขขึ้นอะไรกันมาหมดแล้วนะครับเขาถึงมาพิมพ์ตัวลายเซ็นน่ะทีหลังสุดเลยก่อนก่อนที่จะประกาศใช้นะฮะ แบงค์ตัวนี้มันมันจะไม่มี อะไรหายเลยคือรายละเอียดตัวแบงค์ก็ยังอยู่ครบสมสมมุติว่าแบงค์มัน มันตัวเลขมันทับอยู่บนคุดอ่ะสมมุตินะคุดมันควรจะอยู่เหมือนเดิมอ่ะ แค่ตัวเลขมันหายไป อ่ะพอนึกภาพออกไหมครับแต่ถ้าสมมุติเลขมันหายไปแล้วคุดมันดันจางๆมัน เลือนๆเหมือนมันมีแบบเหมือนมีรอยลบอะไรสักอย่างอันนั้นคือ มันลบ มันมีคนที่มันลบ แล้วเอามาหลอกขายผมก็มีดังนั้นก็คือมันมันลบได้อันนี้ก็คือถ้าถ้าเป็นในที่วงการสะสมหรือว่าคนที่เล่นธนบัตรจะรู้ว่ามันลบกันได้แต่แบงก์จริงๆที่มันมีผลิตผิดพลาดออกมาที่มันไม่ได้ปั๊มเนี่ยมันก็มีจริงๆแล้วมันก็ดูง่ายยิ่งแบงก์สวยอ่ะดูง่ายเลยเพราะว่าแบงก์มันจะมีรายละเอียดของมันอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรเงี้ยแล้วมันไม่ควรจะมีอะไรหายไป นั่นแหละคือคือวิธีการดูมันมันก็ไม่ไม่ถึงกับยากมากนะ อ่ะมันมันอย่างอย่างเช่นในภาพคุณเห็นข้างล่างไหมครับที่ที่เราวงกลมกรอบสีแดงแบงค์ธนบัตรใบขวาที่เป็นแบงค์หายากนะฮะ คือรายละเอียดข้างล่างที่เป็นจุดเล็กๆแบบเป็นจุดๆหรือว่ารายละเอียดอะไรเงี้ยตรงผิวธนบัตรมันยังอยู่ครบเลยมันมันไม่มีอะไรหายไปคือแค่แค่มันไม่มีเลขทับแค่นั้นเอง แต่ถ้ามันมีคนหัวหมอที่เอาสำลีไปจุ่มน้ำยา พวกล้างเล็บของผู้หญิงพวกอะไรไปลบมันก็มีเหมือนกันอันนี้ผมว่าหลายท่านก็คงเคยเจอกับตัวกันมาบ้างแล้วล่ะ นะฮะ ส่วนแบงค์แบบซ้ายรับซื้อสูงสุดหนึ่งร้อยยี่สิบบาทคุณไม่ต้องไปดูครับอันนี้ผมอ้างอิงจากหนังสือ คู่มือสะสมธนบัตรเฉยๆคือแบงค์ราคาปัจจุบันจริงๆมันไม่ได้มีราคาซื้อขายกันนะครับไม่ต้องไปดู <laughs> ย้ำอีกรอบไม่ต้องไปดูแต่อีกรุ่นที่เรารับมันก็เป็นแบงค์ตัวอย่างเนาะ แบงค์ตัวอย่างแต่ว่าวันนี้ก็ขอไม่พูดถึง รายละเอียดลึกๆแล้วกันนะครับเรามาพูดถึงตัวแบงค์ไม่มีตัวเลขตัวนี้นะฮะให้คุณสังเกตนะคลิปนี้จะเป็น เรื่องของแบงค์ไม่มีตัวเลขนะฮะอ่าแต่ถ้าสมมุติคุณ ศึกษาแบบเข้าใจอย่างถ่องแท้แล้วคุณมีแบงค์แบบอื่นๆที่ที่ผมไม่ได้อธิบายในคลิปเนี้ย แล้วคุณอาจจะไปดูคลิปอื่นแล้วมันเข้าใจเพราะผมก็จะบอกว่ามันแบงค์ลักษณะเนี้ย มันดูได้ทุกทุกใบอ่ะ คุณคุณสามารถย้อนไปดูแบงค์รุ่นไหนก็ได้แค่คุณไม่เจอเลขตรงเนี้ย มันมันแทบจริงๆมันแทบจะเจอในธนบัตรแทบทุกรุ่นครับแต่ว่าคนอ่ะไม่ค่อยสังเกตกันเพราะว่าคนดู แบงค์พวกนี้ได้มันมีน้อยมาก ไม่ทุกวันนี้มีคนที่ดูแบงค์พวกนี้เป็นถึงแสนคนหรือเปล่ายังไม่รู้เลยฮะแล้วคนในประเทศไทยอ่ะใช้เงินกันทุกวัน นะฮะนั่นแหละ มันถึงมันถึงดูเหมือนหายากเพราะว่ามันมันไม่มีใครดูเป็นอ่ะแล้วคนที่ดูเป็นอ่ะมันก็มักจะไม่ค่อยเจอ <laughs> นั่นแหละและไอ้ที่ไม่สนใจอย่างเงี้ยก็เขาก็ไม่รู้เขาไม่รู้เรื่องว่ามันเขาอาจจะเจอแบงค์ที่มันประหลาดผิดพลาดจริงๆแล้วมันก็ไม่รู้ไง แบบไม่ได้สนใจอะไรเงี้ยนะฮะนี่ก็ลองสังเกตกันดูได้ นะครับ
บางคนบางคนตกใจหรือเปล่าว่าเป็นปลอม
บางคนอาจจะตกใจว่ามันเป็นแบงค์ปลอมอะไรเงี้ยแบงค์พวกนี้มันมีลายน้ำนะฮะลายน้ำจะเป็นเหมือน เรียกว่าเป็นเส้นเส้นใจของ ตัวผิวกระดาษนะฮะเส้นไหมอ่ะเขาเขาทำมาเป็น เล็กๆเป็นขึ้นรูปลายน้ำก่อนที่จะมาทำแบงค์อ่ะ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้นะครับก็ลองสังเกตกันดูได้นะฮะส่วนถ้าใครมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะครับต่อจากคลิปนี้ก็เดี๋ยวลองถามเข้ามาได้เดี๋ยวค่อยมาทำคลิปอธิบายในรอบหน้านะผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ อ่า ก็ฝากเตือนมิจฉาชีพด้วยนะ ก็ถ้าสมมุติว่าคุณทักมาแล้วผมให้ราคาอะไรไปก็มันขายได้เลยไม่ต้องมีใบรับรองครับเราเราดูของเป็นอยู่แล้วอะไรเงี้ย นะฮะอ่ามันคุณไม่จำเป็นต้องมีแค่แค่บางบางชิ้นอย่างเช่นแบงค์ อ่าอย่างเช่นตัวของอ่า เหรียญทองคำเหรียญเงินขัดเงาหรืออะไรเงี้ยพวกนี้มันจะมี certificate จากกรมธนารักษ์แนบมาอยู่แล้วดังนั้นก็คือว่าถ้าคุณมีด้วยมันก็คือเหมือนเพิ่มมูลค่าให้ของของคุณว่ามันสมบูรณ์แบบ แบบ สมบูรณ์เลยอะอย่างเช่นทองคำเมืองผสมอะไรเงี้ยมีกล่องครบมีใบ cer มีอะไรเงี้ยกับที่มันมีแต่เหรียญทองอย่างเดียวอย่างเงี้ยอ่า ก็ราคาซื้อขายมันก็มีบวกลบบางเล็กน้อยนะฮะตามนั้นเนาะ